อ่ะน้องภูมิ
อยู่นี่ครับ
แรงกล้ากรีดภูมิเหรอ
<laughs> น้องผมเองครับ
น้องเหรอคะ
<laughs>
แหมน่ารักเชียวน้องภูมิ
ครับผมสวัสดีครับ
แต่งสวัสดีค่ะไหว้พระเถอะจ้าแต่งตัวอย่างนี้ดูทะมัดทะแมงสดใสไหวเปรี้ยว
ครับผม ครับผม
น่าจะมีการออกสเต็ปได้ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห อย่าเรียกว่าออกสเต็ปเลยดีกว่าครับ <laughs> เรียก
ค่ะ เรียกว่าอะไรดี
<laughs> โอ้พี่เล่นผมตามไม่ทันนะฮะ <laughs> ก็พอได้ครับผม
ค่ะ ก็ ดูฮิปฮอปดีนะ
ครับความจริงแล้วผมเพิ่งบวชมาครับผมเพิ่งสึกมาครับ
จ๊ะ เหรอ
ใช่ครับ
โมทนาด้วยนะคะ
ได้สาธุครับ
ค่ะแล้วอ้าวอันนี้เรื่องจริงใครที่เขาได้ไปปฏิบัติธรรมเราต้องร่วมโมทนานะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้เนี่ยคืออยากจะมาร้องเพลงให้พวกเราฟังแต่ได้ข่าวว่า
ครับ
ร้องเพลงได้ทุกแนวเลย
ครับผมก็พยายามฝึกมาให้ครบทุกแนวครับ
ลูกทุ่งก็ได้
ได้ครับ
เยี่ยมแต่ว่าวันนี้จะร้องลูกทุ่งไหมคะ
วันนี้โชว์เป็นสากลครับผม
สากลฮัชชาเชิญเลยค่ะ
ครับ <laughs> ได้ครับ Kept playing love like it was just a game, pretending to feel the same, then turn around and leave again. But up, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before, and her heart is breaking in front of me, and I had no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. ขอบคุณคร
กรี๊
ั
ด
บ ขอบคุณครับ
หลับตานึกว่าอดัมเลวีนมาเองนะคะน้องภูมิหมดแล้วเนาะฝ่ายชายมาถึงผู้หญิงจับเสร็จแล้วมาถึงผู้ชายกันบ้างล่ะ
ขอบคุณครับผม ภูมิ V2 ครับ สวัสดีครับ